จะให้ไปต่อหรือจะพอแค่หนึ่งครั้งที่ถูกนอกใจ ให้คุณหัดโทษตัวเองก่อนให้เป็นบ้าง เพราะความล้มเหลวในทุกความสัมพันธ์ที่ผ่านมา เรามักจะไม่เคยโทษตัวเอง แฟนเคยนอกใจแล้วหนึ่งครั้ง จะปิดจ็อบไปเลยหรือว่าจะให้ไปต่อ หูย เรื่องนี้เผ็ด เรื่องนี้ขอเล่าแบบบันเทิงสนุกสนุกแล้วกัน เพราะว่าจะเล่าชีวิตตัวเอง ในความเป็นจริงอะค่ะ อุ้มไม่สามารถไปตัดสินแทนใครได้หรอกว่าคุณจะให้คนรักคุณไปต่อ หรือคุณจะปิดจ็อบกับคนรักคุณเลย แต่อุ้มจะมาให้หลักแนวคิดใน2แกน แกนที่1เราเรียกว่าแกนให้ไปต่อ แกนที่2เราเรียกว่าแกนปิดจ็อบไปเลย การที่คุณจะให้ไปต่อ อุ้มขอให้ยึดในกฎ3ครั้ง 3 ครั้งเพราะอะไรรู้ไหมคะ ครั้งที่1ถ้ามีเหตุการณ์นอกใจไม่ดีต่อกันผิดพลาด แล้วคุณคุยกัน ให้คุณหัดโทษตัวเองก่อนให้เป็นบ้าง เพราะความล้มเหลวในทุกความสัมพันธ์ที่ผ่านมา เรามักจะไม่เคยโทษตัวเอง และหากผ่านการให้โอกาสครั้งที่1แล้ว เท่ากับคุณได้ให้โอกาสเขาและให้โอกาสตัวเอง มีครั้งที่2ให้คุณจั่วหัวไว้ว่า ฉันได้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ตามที่เราได้คุยกันแล้ว ถ้ามีเหตุการณ์ครั้งที่2เกิดขึ้น เขามีโอกาสเป็นคนผิด ใส่ไว้ 70% ก่อน ฉันปฏิบัติตัวดีแล้วนะ ไอ้ทำตัวดีแล้วนะ ยูก็ยังนอกใจฉันเหมือนเดิม ถามตัวเองอีกครั้งที่2ยังรักอยู่ปะวะ ครั้งที่3คุณต้องรู้ว่าครั้งนี้คุณต้องเด็ดเดี่ยวแน่วแน่และเด็ดขาด เพราะถ้าหากคุณถูกคนรักนอกใจในแพทเทิร์นเดิมเป็นครั้งที่3แปลว่าอุ้มขออนุญาตใช้คำรุนแรงนิดนึง เป็นสันดานค่ะ เป็นสันดานแล้ว คุณจะต้องตัดฉับในกฎการให้โอกาส3ครั้ง ยกตัวอย่างไม่ต้องยกคนอื่น อุ้มเป็นมนุษย์ทั่วไป ถึงจะสวยรวยดูเซ็กซี่ขนาดนี้ดิฉันก็เคยอกหักกับคุณดิฉันก็ถูกผู้ชายเท พอยที่ผู้ชายใช้กับอุ้มคือเรื่องอะไรรู้ไหมคะ เมื่อเราเป็นผู้หญิงที่ทำงานนอกบ้าน อุ้มเคยสอนไปแล้ว ในคลิปเรื่องความรักกับ Financial คนละเรื่อง คุณผู้ชายเอาเรื่องนี้มาใช้กับอุ้มว่า เธอออกไปทำงานหาเงิน แต่เธอไม่เคยทำหน้าที่ของกุลสตรีหรือผู้หญิงที่ดูแลคนรัก ไม่ทำกับข้าวไม่ซักผ้าไม่รีดผ้า เฮ้ย โลกมันไปไกลกว่านั้นแล้ว อุ้มมีวิธีคิดว่าเราสามารถเอาเงินที่เราหามาได้เนี่ยไปให้คนที่เขาเชี่ยวชาญทำในเรื่องนี้ และเราก็เอาเวลาของเราไปทำในเรื่องอื่นที่เป็นด้านสำคัญกว่าคือ financial ด้าน business สำรวจตัวเองฉันมีส่วนผิดจริงๆ ฉันไม่เคยลองทำ เดี๋ยวฉันจะไปลองทำในสิ่งที่เขาบอก ก็เลยให้โอกาสตัวเองไปทำ ครั้งที่สองนอกใจอีกค่ะ นอกใจอีกเขาเล่นเกมใหม่ เขาไม่พูดเอง ให้ครอบครัวเขาคุณพ่อคุณแม่เขาเป็นคนพูดในเรื่องเดิมเลยว่าพ่อแม่เขาก็เห็นด้วยกับลูกชายเขาว่าอุ้มขาดคุณสมบัติข้อนี้ เฟลหนักกว่าเดิมอีกค่ะ จากนั้นลดเวลาการทำงาน ลดเวลาการออกไปประชุม ลดพื้นที่ตัวเอง ลดพื้นที่สังคม ตื่นเช้ามาบีบยาสีฟันทำงานบ้านเตรียมชุดสูทไว้ให้ โทรถามจะกินอะไรดูแลหมดเลย รู้ไหมคะว่าสิ่งที่อุ้มโดนคืออะไร นอกใจเหมือนเดิม เพราะมันเป็นตามกฎที่อุ้มบอกเมื่อมีครั้งที่3มันเป็นสันดาน เพราะฉะนั้นตัดฉับเลยค่ะ ย้ายกลับมาในฝั่งหนึ่ง ถ้าคุณบอกว่าถ้าเขานอกใจคุณแม้แต่เพียงครั้งเดียว คุณจะปิดจ็อบไปเลยไม่ให้เขาไปต่อ คุณจะต้องรู้ก่อนว่าคุณต้องมีคุณสมบัติข้อนี้ไม่ใช่คุณสมบัติแค่ปากดี คุณสมบัติข้อที่1ที่คุณต้องมีคือ รู้ใช่ไหมว่าคุณอยู่ได้โดยไม่มีเขา ตัดฉับเลยค่ะ แล้วคุณก็เดินต่อไป หรือข้อที่2คุณเคยสำรวจข้างใน heart ตัวเองไหมว่าในใจตัวเองเนี่ย ใครรักใครมากกว่า เพราะคุณต้องอย่าลืมกฎข้อนี้ในทุกความสัมพันธ์ว่าใครรักใครมากกว่าคนนั้นแพ้ นี่คือเรื่องที่อุ้มจะมาแบ่งปันในวันนี้ เพราะฉะนั้นไปเลือกเองว่าจะให้ไปต่อหรือจะพอแค่1ครั้งที่ถูกนอกใจ สามารถติดตามทุกคอนเทนต์ที่จะทำให้คุณดูดี unique มีไลฟ์สไตล์ทั้งวิธีการคิด การใช้ชีวิตในแบบผู้หญิงยุคใหม่ แล้วก็ส่งต่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่น ไปกับอุ้มได้ที่ Club Gig ในทุกช่องทางนะคะ กดติดตามไว้เลยค่ะ คุณจะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ ถ้าช่วงเวลาไหนที่คอนเทนต์นั้นโดนใจคุณมากๆ แชร์มันออกไปเพื่อเอามาฮิวหัวใจตัวเองในสไตล์ของอุ้มนะคะ กดไลค์ กด Follow กด Subscribe ไว้เลย หรือไม่จะสามารถ ปรึกษาหรือพูดคุยกับอุ้มในแบบฟรีนะคะ ที่เป็นเรื่องเฉพาะจริงๆ ที่คุณอยากจะพูดคุยกับอุ้ม ให้ add official line account มาที่ @howtodod หรือสแกน QR code นี้ อุ้มจะเข้ามาตอบมาหาข้อมูล มาทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้พวกเราเป็นสังคมผู้หญิงที่ดีที่สุดในโลกใบนี้ค่ะ